นายพริษฐ์ ชิวารักษ์หรือเพนกวินแกนนำม็อบคณะราษฎรเดินทางมาศาลอาญารัชดาเพื่อติดอุปกรณ์ติดตามตัวอิเล็กทรอนิกส์ อี เอ็ม หรือกำไลข้อเท้าตามเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวภายหลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาศาลอาญามีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวนายพริษฐ์ และคดีอื่นรวม แปด คดีโดยมีเงื่อนไขห้ามจำเลยทำกิจกรรมหรือกระทำการใดที่อันจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และศาลในทุกด้าน รวมทั้งห้ามกระทำการใดอันเป็นการขัดขวางกระบวนพิจารณาคดีของศาลห้ามเข้าร่วมชุมนุมที่อาจก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองให้ติดอุปกรณ์ติดตามตัวอิเล็กทรอนิกส์ อี เอ็ม ห้ามออกจากเคหสถานในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเวลา หกนาฬิกาเว้นแต่มีความจำเป็นเพื่อการรักษาพยาบาลไปศึกษาเล่าเรียนไปสถานีตำรวจสำนักงานอัยการหรือศาลหรือได้รับอนุญาตจากศาลแจ้งศูนย์ อี เอ็ม เปิดสัญญาณ ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลและแจ้งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทราบ นายพริษฐ์เปิดเผยว่าเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเพราะตื่นเต้นกับอิสรภาพคิดว่าต้องใช้เวลาปรับตัวสักพักเพื่อกลับเข้าสู่ชีวิตปกติทั่วไปซึ่งวันนี้ตนมาติดกำไลข้อเท้าเป็นครั้งแรกก็ไม่ได้กังวลอะไรแต่มีหนักใจเรื่องเรียนที่ผ่านมามากกว่าที่จะต้องไปปรึกษากับอาจารย์ว่าจะให้ตนเองทำอะไรบ้างส่วนเรื่องที่ว่าภายหลังครบระยะเวลาที่ศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวสามเดือนแล้วจะยื่นขอประกันตัวต่อหรือไม่นั้นก็ให้เป็นตามขั้นตอนของกระบวนการ อีกทั้งรู้สึกเป็นห่วงนายอานนท์นำพาแกนนำอีกรายที่ไม่ได้ประกันตัวยังติดค้างอยู่ในเรือนจำซึ่งนายอานนท์พูดตลอดว่าขอให้พวกเราเอาตัวออกมาข้างนอกเรือนจำก่อนแต่เมื่อนายอานนท์ไม่ได้ประกันตัวก็รู้สึกนอนไม่หลับเพราะอยากให้เขาออกมาช่วยดูแลเรื่องคดีให้กับตนเองด้วย ขณะเดียวกันศาลอาญาได้ปรับลี่พะเยาป้าพรและกิฟธรรมศาสตร์คนละ ห้าพัน บาทรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกรณีสมาชิกกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมและกลุ่มทะลุฟ้าร่วมจัดกิจกรรมทวงความยุติธรรมคืนเพื่อนเราเพื่อเรียกร้องสิทธิการประกันตัวให้นักกิจกรรมทางการเมืองทุกคนอีกทั้งการทำกิจกรรมปิดเส้นทางการจราจรสองเลนและตั้งเวทีเสวนายกเลิกหนึ่งหนึ่งสองกับอนาคตประเทศนอกจากการเสวนาแล้วภายในงานจะมีกิจกรรมไฮปาร์คและการตั้งโต๊ะล่ารายชื่อยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง รวมถึงมีการสาดสีลงพื้นซึ่งอยู่ในบริเวณประตูทางเข้าศาลศาลจึงมีคำสั่งปรับตั้งสามคนคนละ ห้าพัน บาท